โซนถนนทุเรียน นี่ขีดละ45เอ้ยนี่หน้าสดนะเธอ ลองดูดิถามเขาเลยเอาไหม
ลองกัน
เออของเราไม่ต้องรีบมาถึงที่แล้ว
อันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย
นี่ขีดละ49 บาท อันนี้ก็ขีด40พร้อมทาน
ดูก่อนได้นะคะเหลือได้ชิมได้จ้า
อ๋อแข็ง เนื้อมันแข็ง
ไม่นิ่มค่ะไม่นิ่มนิ่มนี่อันนี้กรอบจ้าอันนี้กรอบจ้า อันนี้กรอบจ้า ไม่นิ่มค่ะแต่ว่าข้างในมันจะนิ่ม เนี่ยลองได้ดู
เดินดูเออ อืมครับ
ได้นะคะ
ครับ
ได้นะคะพี่เหลือได้จ้า ทานได้เหลือได้นะคะพี่ จับได้ต้องก่อนได้ค่ะ
นี่คือถนนทุเรียนนะครับ ถนนทุเรียน มีหลายราคาครับขีดละ40อ๋อ45อืม นี่ ตัวเนี้ย ใช่
อะไรดีคะดูก่อนได้จ้า ใช่แต่ว่ามันยังนุ่มไม่เท่าไหร่ต้องรออันนั้นนุ่มได้
ทุเรียนเยอะแยะเลยครับที่นี่ก็เป็นถนนทุเรียนมีอยู่สองฝั่งถนนเลย หมอนทองเกรดพรีเมียม อ่า โซนนี้อยู่โซนถนนทุเรียน
จันกำลังว่าอะไรดี
ไม่รู้ว่าจันทร์กับระยองตัวนี้มันดีเหมือนกัน โซนนั้นน่าจะเป็นผลไม้ ถนนทุเรียน เดินดูก่อนไหม หรือยังไง